เป็นกู่สันตรัตน์ สำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมานี่ครับ นี่ก็จะลางๆหน่อยนะครับนี่ กำแพงแก้วอ๋อนี่กำแพงแก้ว โคปุระโคปุระคือทางเข้านะครับปราสาท ปราสาทประธานนี่โคปุระวิหารวิหาร อยู่ข้าง ถ้าทั่วๆไปเขาจะวิหารลายคือรอบๆนี่สระน้ำที่เราไปดูเมื่อกี้นี่ครับทุกคนครับเราก็ได้เดินทางมาถึง กู่สันตรัตน์ ดูประวัติคร่าวๆก่อนนะครับ มาตราสี่ห้ามไม่ให้ผู้ใดซ่อมแซมแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือถอนเพิ่มเติมทำลายวัตถุโบราณ ต้องห้ามจำคุก อ๋อมีแต่คนมีแต่ข้อห้ามครับ นี่ครับเข้าไปดูขออนุญาต เข้าบริเวณนะครับ นี่เป็นปางกู่ ขอมโบราณนะครับนี่สารคามเราก็มี ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นขอนะครับนี่ อุ๊บต้นขอเยอะแยะเลย ดูรอบๆครับนี่ โอ้โห เก่าแก่ไม่รู้กี่ พันปีนะครับ นี่ หินศิลาแลง นี่เกิดจากฝีมือมนุษย์ตัดแต่งเจาะ ก็สมัยโบราณมานะครับนี่ เดี๋ยวเดินดูรอบๆเพราะตอนนี้เขากำลังฮิตดูกันปราสาทขอมโบราณ ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นด้านหลังครับ ก็เหมือนทั่วๆน่าจะเป็นอโลคยาหรือโรงพยาบาลย่อมๆสงสมัยก่อนครับ ของกษัตริย์เดินทาง ผ่านจุดจุดจุดไหนก็จะมีที่พักที่รักษา โรคของ ทหารไพร่ราชบริวารเดินทาง แล้วก็จะมีหมอ พราหมณ์ พ่อมดประมาณนี้ครับสมัยโบราณช่วย รักษาปัดเป่า นี่ครับนี่โอ้โห ขลังมากครับทุกคนครับนี่ สารคามเราก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนครับ ไม่ใช่มีแต่ปราสาทตาควายปราสาท เมืองโต๊ดปราสาท อะไรที่เขากำลัง สู้เขมรนะครับนี่ สารคามก็ไม่ห่างไกลมากเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็นต้นตะโกมีลูกด้วยนี่ กินได้นะครับนี่ นี่ครับนี่ ทางเข้าน่าจะอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น อะไรก็ไม่แน่ใจ น่าจะเข้าได้นะครับนี่ ขออนุญาตเข้าไปชมด้านในนะครับ นี่ครับโอ้ย โอ้ยขนลุกขนลุกเลย อืมนี่ครับทุกคนครับ ซ้ายก็จะเป็นห้องอะไรนี่ ห้องเล็กๆนี่ ขวาขวาก็จะเป็นเหมือนกัน นี่ครับ ห้องเล็กๆเหมือนกัน สองสามชิ้นนี้น่าจะมา ทำแกะมาใส่ใหม่นะครับเพราะยังดูเหมือนใหม่ๆอยู่เลย น่าจะ เกิดจากการซ่อมบำรุงของ กรมศิลปากร ห้องด้านข้างก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ทางเดิน นี่ ด้านในก็จะ อันนี้ก็น่าจะมาทำใหม่ครับยึดโครงขึ้นแล้วเอาหินเดิมที่อยู่แล้วก็จัดเรียงใหม่ พอมันผ่านกาลเวลามาหลายพันปี น่าจะพังทลายลงมา ขออนุญาตครับไปสักการะนะครับ อืมอุ้ย ขลังมากครับทุกคนโอ้ยเย็น อุ้ย อู้สาธุ ขออนุญาตด้านในก็เปิดนะครับนี่ บางทับซ้อนกันอยู่ครับนี่ นี่ ก็น่าจะสร้างสมัยชัยวรมันที่ เท่าไหร่เท่าไหร่นู่นแหละครับของขอมนะครับ เรืองอำนาจ ชัยวรมันที่เจ็ดก็จะสร้างปราสาทหินพิมาย รุ่นลูกรุ่นหลานต่อมาก็ขยับไปสร้าง ปราสาทนครวัดเมืองนครธม หลังจากผ่านมาหลายปี ในนามของชัยวรมันทั้งหลายก็ล่มสลายลง ที่ในตำราตอนนี้ก็บอกว่าพระเจ้าแตงหวานมายึดอำนาจจากชัยวรมัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงจากขอมมาเป็น คนกลุ่มกลุ่มอื่นต่อไปนะครับนี่อาณาบริเวณก็ สมัยก่อนก็คงจะยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกัน ดูกว้างขลัง ขนลุกเลยนี่ถ้ามืดหน่อยคงจะ นี่ครับ กูสันทรัตน์ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ สารคามของเราก็มีเหมือนกันครับนี่ ปราสาทเก่า ปราสาทขอมนะครับทุกคนครับไม่ใช่เขมรนะครับ เขมรเพิ่งเกิดมาไม่กี่ร้อยปีนะครับ ถ้าเกิดจริงๆก็หลังจาก ฝรั่งเศสเข้ามายึดนี่แหละครับเพราะสมัยก่อนก็จะเวียดนาม จามปา จามปายึดปกครองมานานแล้วก็ อยุธยาก็ปกครอง มาถึง อยุธยาก็สี่ร้อยปี ต่อมากรุง ธนบุรีพระเจ้าตากสินก็ยึดครอง ต่อมาก็พระเจ้าจักรีราชวงศ์ กรุงรัตนโกสินทร์ครับ ก็ยึดครอง ตลอดมา จนมีฝรั่งเศสเข้ามาเนี่ยครับ เราก็จำเป็นต้อง คืน ฝรั่งเศสมาจากไหนก็ไม่รู้ อีกฟากโลกหนึ่ง มายึด การปกครองของเราไป รัชกาลที่ห้าก็จำเป็นต้องคืน สามเมืองให้แก่ฝรั่งเศส เพื่อแลกกับจังหวัดตราดกับ เมืองเลยคืนมาครับ ตอนสมัย พระเจ้าอภัยภูเบศรก็ย้ายยก กลับบ้านมาสร้างบ้านอยู่ที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรณปัจจุบันนี้นะครับ ทุกที่ของปาง อาณาบริเวณนะครับต้องมี สระน้ำ สระน้ำก็คือบาลาย ในความคิด คติของ พราหมณ์ฮินดู บาลายคือสระ สงน้ำอาบน้ำของ กษัตริย์สมัยก่อนนี่ครับนี่ เป็นทางลงรอบทิศทาง มีอยู่หลายจุดครับถ้ามีปางปราสาท ก็ต้องมีอย่างนี้แหละครับนี่ สระน้ำ ถ้าหลักตามหลักคือสระอโนดาตรอบทิศทาง ทะเลทั้งสี่ครอบคลุม ปางปราสาท ปางปราสาทจริงๆก็เปรียบเสมือนบวงสรวงสวรรค์ ของพระอิศวร หรือพระศิวะ อาศัยอยู่ นี่ครับนี่ ขลังมากครับทุกคนครับ อุ้ย หรืออย่างสระอโนดาตเลย นี่ครับนี่ ผ่านมาเป็นพันพันปีอู้มีปลา ปลาผุดมาด้วยปลาปลาคงไม่อยู่มาถึงพันปีครับ แต่สระนี้มา แต่น่าจะมีการซ่อมบำรุงมาแล้วจากกรมศิลปากรคอยดูแล นี่ครับทุกคนครับดูบรรยากาศโดยรวม คลิปนี้คงประมาณนี้ครับนี่เพราะ เวลามันก็จะมืดค่ำมาแล้วบรรยากาศก็ น่ากลัวอยู่นิดนึง นี่ก็ต้นค้อ นี่ครับนี่โอ้ย ปราสาทขอม กูสันตลักษณ์ แถวแถวแถวอีสานจะเรียกว่ากูกูนะครับ บ้านนิยมอยู่ก็ ตำบลบ้านกูเขาก็มีกูเล็กๆอยู่เหมือนกันกูหนึ่ง ตำบลแต่เล็กๆแล้วก็สร้างศาลาครอบอีกทีหนึ่งใช่ไหม นี่ครับบรรยากาศโอ้โห กลางคืนคงน่ากลัวใช้ได้เลยทีเดียว เมื่อก่อนยังไม่มีการ กรมศิลปากรไม่มาจัดการคงจะหินพวกนี้คงจะกองลงแบบ ไม่เป็นรูปเป็นร่างครับ ในผู้เชี่ยวชาญเข้ามาจัดการเหมือนทุกวันนี้ครับ ปราสาทเขาพระวิหาร ไปตกอยู่ในมือเขมรก็เละเทะครับ หลังอยู่ในการครอบครองของประเทศไทยมาดูแลจัดการสวยงาม ทำความเคารพสิ่งโบราณ แต่ไปอยู่ในมือเขมรก็ ทุกที่ครับแค่อยากได้เฉยดูแลปกครองไม่ได้ ไปแล้วครับทุกคนครับ ช่วงนี้เขากำลังฮิตกัน วันนี้ทหารไทยก็โดนระเบิด บาดเจ็บไปสามนายครับ ว่าตกลงเยอะตกลงว่าจะหยุดกันแต่ระเบิดที่วางมันก็ยังทำงานเหมือนเดิม เขมรนี่ไว้ใจไม่ได้ครับ ไปแล้วครับทุกคนครับยังไงก็ฝากขอบคุณ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยมชมทุ่งครับวันนี้มาดูพามาดูมาชม ปางปราสาทเก่าครับนี่ ปราสาทขอม กูสันตลักษณ์ สันตลักษณ์ ไปแล้วครับทุกคนครับ นี่ ผังบริเวณกูสันตลักษณ์ สำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมานี่ครับ นี่ก็จะลางๆหน่อยนะครับนี่ กำแพงแก้วอ๋อนี่กำแพงแก้ว โคปุระโคปุระคือทางเข้านะครับปราสาท ปราสาทประธานนี่โคปุระวิหารวิหาร อยู่ข้าง ถ้าทั่วๆไปเขาจะวิหารลายคือรอบๆนี่สระน้ำที่เราไปดูเมื่อกี้นี่ครับ สระอโนดาหรือเปล่านี่ครับนี่ บ้านกู่โนนเมืองตำบลกู่สันตรัตน์อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามนี่ครับนี่ โอ้ จางหมดแล้ว สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เกียรติแห่งราชอาณาจักรขอมประกอบด้วย ปราสาทประธานนี่ครับ โอ้อ่านไม่ไม่เห็นแล้วครับมันลางมาก พื้นที่ก็ประมาณห้าไร่ ต้องไปอ่านใน โบราณ อะไรนี่ เล่มที่เก้าสิบเก้า ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับทุกคนครับนี่รู้มาดูพิกัดตรง อำเภอ นาดูนครับ ขออนุญาตกลับจริงๆแล้วครับทีนี้ครับทุกคนครับไปแล้วครับ